ปลาค่อพี่น้องเอ้ยโอ
พูดกับติ๊กกระเจาะกันอยู่
้เต็มของ เนาะ
เอาไปแล้วน้ำเปล่ามา
โตใหญ่อยู่เด้อตัวนี้
ต้มส้มเนาะต้มใส่อัน
บ่ เบา
ต้มใส่ไข่มดแดงพี่น้องเอ้ยอ๋อ
บ่ใช่หม้อบ่
ต้มส้ม เออเออใส่หม้อ จับที่สิเด้อ
เบิ่งพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งไปสร้างมาก่อน
บ่สีเพิ่นสิโชว์
บ่อยู่แล้ว
เอาใส่
สีมือในการเอาหมูแดงพี่น้อง ทางนี้กะตู้คำเพิ่นถ่าเอาเนาะ เบิ่งโอ้ไข่
โอ้โหเป็นยังไงนี่ไอ้นี่
โอ้
โอ้ ยังอ่ะโอ้ ตาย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 
เป็นไงตู้คำ
พอพอนะ
เอาห้างน้อย
เอาอีกเอาอีก เป็นอะไร
เอาออกให้คอยได้ไหม
โอ้เต็มเลยเนี่ย
ใครใคร
ตีได้ไหมจะมัดยังของยางนะ
มัดได้เมมันออก
เบิ่งเบิ่ง โอ้เต็มเสือตู้สิ
โอ้พอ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 
ไปไป
เล่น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 
เดินเดินเดิน
เล่นนะไม่ให้มันแรงออกนะ
เดินไปเดินไปเดินไป
อากาศสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บ่าวสีลาดเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย อ่ามาพบพ้อกับช่องบ่าวสีลาดคือเก่าเช่นเคยเนาะ กะมามื้อนี้กะบ่าวสีกะบ่ได้ไปทางใดพี่น้องเอ้ย ก็คือว่ามาหน้าอ่าของตู้คำมื้อนี้เนาะ ก็คือว่าเพิ่นว่ามีเวียกด่วนเพิ่นว่า จักสิมีเวียกหยังพี่น้องเอ้ยคือว่าให้ถือกระติกน้ำแข็งอิหยังมาเพิ่นว่า อ่าเพิ่นว่าสิพาลงทางพุ่นละเพิ่นเนาะทาง หิมห้วยเพิ่นว่านะ อ่าก็ได้ยินข่าวๆอยู่เพิ่นว่าว่าสิพาลงหนองพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือบรรยากาศก็คืออยู่ไร่อยู่นา อ่าตอนนี้ก็สิพากันลง ไป ชมบรรยากาศอยู่ทางพูนพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวเป็นแนวใดนั่นก็ไปเบิ่งไปชมนำกันว่า สิได้ บ่สิว่ามาหาอยู่หากินหั้นแหละ ก็คือว่าเปลี่ยนบรรยากาศกันจักหน่อยหนึงพี่น้องเอ้ย อ่าก็หน้าของตู้คำมื้อนี้เนาะก็ข้างก่อนนี่ว่าสิลาก็ บ่ได้มาก็โดนเติบแล้วล่ะก็หาหน้าเพิ่นก็ไกลพอสมควรพี่น้องเอ้ย อ่าบุป่าลงมานี่ก็บ่ทั้งดินทรายทั้งอิหยังพี่น้องเอ้ย นะไปเบิ่งเลยพี่น้องเอ้ย ทางตู้คำก็มาพอดีเนาะ อ่ะสบายดีตู้คำโอ้ยสบายดีสบายดีเนาะหน้าตู้คำบ่นี่
สบายดีเนาะเอฟซี แม่น
ไกลเนาะ
ไก่บ่ตุ
โอ้
ทางกันเนาะดินทรายป้อ
เจือกมาหลายเจือกมาหลายบอนเติมเมื่อกี้
คอยกระเจือกสองเทื่อใช่แหละไปใช้บ่แล้วอยู่หนองพุ่นบ่เนาะ
อืม บ่เห็นคน
ไป
มีคนอยู่บ่
นี่แหละเนาะเพิ่นนอนนาได้นี่
โอ้
ไปเขาลงหนองกันเลย
ลงหนองได้บ่
ไป
ไปจ้ะ
ลุย
ไปเนาะ
let's go
ทางตู้คำก็ อ่า
ลงพุ่นแล้ว
สิพากันลงหนองพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือว่า พุ่นแหละพูดอยู่พูควันอยู่พูลุยลุ่มเด้ อ๋อมีเตาถ่านอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือว่ามีเตาถ่านแล้วก็ อืม บรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ยตะเว็นก็พอดี อ่ะก็ค่อยผู้พอดีอัน พอดี แบบว่าแดดอ่อนหั้นนะเนาะ พี่น้องเอ้ยอ่ะอ่ะ อ่าลงไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะ อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็มาอยู่ตัวหน้าเตา หรือว่าเพิ่นเฮ็ดเอ่อเตาเนาะถือว่า ดังไฟ ถือว่าทางแขงเพิ่นก็ออกมาแล้วพี่น้องเอ้ยว่าบ่ให้อันตัดไม้หรือว่าเฮ็ดเตาถ่านเนาะ <laughs> แต่ว่า แต่ว่าทางเฮาก็อ่าเรื่องความจำเป็นพี่น้องเอ้ยเนาะความทุกข์ความยากเฮาก็บ่เว้า เรื่องกันพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ไม้ในนาเจ้าของถือว่าเอาได้เนาะอันนี้ของรัฐบาลเพิ่นออกมาก็คือบ่ให้ตัดแบบว่าอยู่ในดงอยู่ในป่าแบบซะคือว่า ในนาเจ้าของนี่สามารถตัดได้แบบซะเนาะอ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งเตานำกันพี่น้องเอ้ย อ๋ออันนี้คือคือเพิ่นปั้นนำมือตัวเองเลยพี่น้อง อ๋อ นะ โอ้สุดยอดสุดยอด เนาะ อ่ะพี่น้องเอ้ยทางทีมงานทางทางบ่าวบุญหรือว่าทางตู้คำเพิ่นลงไปก่อนเลยเนาะผู้ ทางศิลาทางบ่าวศิลาก็สิลงไปพี่น้องเอ้ย อ่ะก็สิได้ยินแน่บ่ได้ยินแน่เนาะเพราะว่าเสียงรถพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางบ่าวศิลานี่ก็ได้ขับรถลงเนาะ อืม ทางบ่าวบุญเพิ่นถือหยังเด้กระติกน้ำติ๊กน้ำแข็งบ่นี่
แม่นถือน้ำแข็ง
อ๋อน้ำแข็งลงไปกินเนาะมันฮ้อนเลยเนาะ อ่าเพิ่นจูดให้นาพี่น้องเอ้ย ถือว่าเกียมเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอีกก็ได้นี่จูดให้นานี่เนาะ โอ้ใกล้สิฮอดยามอีกแล้วนี่ อืม ถือว่าจูดเอาฝุ่นมันพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ตัว ไร่นาตู้คำมีแต่ไร่ใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย อ๋อตัว มาฮอดหนอง มาฮอดหนองเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยนะ อืม นี่เด้
ใช่บ่เห็นตูมันน่ะ
อืม
อ้าวมันลงไปว่าลงไปเช่าเมื่อยมันทนเด็ก ราพระเมไปไทย
โอ้แดดพี่น้องเอ้ยถือว่าแดดนี่ก็พอดีแดดอ่อนๆลงมาเนาะ เออแต่ว่าแดดนี่ก็อ่อนเลยเนาะทางบ่าวบุญก็ยังถือติ๊กน้ำแข็งลงมาอยู่ อ่ามาเบิ่งปลากันพี่น้องเอ้ยว่าสิได้บ่ เนาะก็เปลี่ยนบรรยากาศกันจักหน่อยหนึง ถือว่าถ่าย อ่าแต่สาวโสดสาวแม่ฮ้างหรือว่าครอบครัวทุกข์ยากอะไรก็เบื่อพี่น้องเลยเนาะมาเปลี่ยนบรรยากาศกัน ไหนตุกคำ
เรียบเรียบร้อย
แล้วเรียบร้อย
บ่ทันครับ
ยังอีกน้องหนึง
อืม
ไปกล้องกันเด้อ
อ่า
นานมากก็เฮ้ย
ถือว่าเพิ่นสะเรียบร้อยแล้วเนาะ
อ๋อ ดูพี่ดูสิ
มาเบิ่งปลามาเบิ่งปลาพี่น้องเอ้ย อ๋อ
เอาเต็มเลยนี่
สิ
มึงไง
โต
โอ้
ปลาดุก
เด็ดแบบสิ
ปลาคอพี่น้องเอ้ยโอ้เต็มของเนาะ
เอาไปแล้วน้ำเปล่ามา
โตใหญ่อยู่เด้อตัวนี้
อืมต้มส้มเนาะต้มใส่อัน
บ่ เบา
ต้มใส่ไข่มดแดงพี่น้องเอ้ยอ๋อ
บ่ใช่หม้อบ่
ต้มส้ม เออเออใส่หม้อ
เขาเทิงได้ซาซาแล้วเลยนะ
แต่ว่าน้ำมันก็อยากบกเลยเนาะเพิ่นก็เลยสะเอาแบบนี้
มันขวบมันสองตัว
อืม เออถือว่าไปแล้วไปแล้วเนาะ ถือว่าเฮามานี่
เขาได้หวายน้ำอยู่เสีย
เออ
เขาก็ถือว่าได้จับน้ำเพิ่นอยู่หางยังหนองนึงได้ผู้
คุณบ่
อยู่เทิงผู้
เออ
ตัวนั้นตึกเลยตัวนั้นน่ะ หวานเหเลยพาไปหวานเหเนาะ
อ่าอ่าพาไปวันให้พี่น้องเลย นักนะทุกคำเลย
ปลาใหญ่ๆทั้งนั้น
ประมาณสามถึงสี่โลพุ่นจัง ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าสิได้ลงมาสะก็บ่ได้สะซะอ่า ก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิเฮ็ดเมนู อ่าสุดพิเศษให้เบิ่ง เนาะ อืม
โอเคเนาะเฮาก็สิไปเบิ่งปลาเนาะ มาฮอดเที่ยงเรียบร้อยก็ ทางวาศิราชเพิ่นก็สิสูบน้ำ <coughs> ล้างปลาเนาะ เอา
เทเทบัด
เอา ปลาใหญ่ดีเนาะทุกคำ
มีแต่ปลาคอเด้
ปลาคอพี่น้องเลย
ใหญ่ดีตัวนี้เนี่ย
มีแต่ปลาคอ
หนองน้อยเนาะ ปีนั้นมันมีแต่ปลาดุก
นั่งก่อน
เฮ็ดกินได้มื้อนี้
วันนี้บ่ ผู้แรกผู้ถามเชฟผู้
ถามเชฟเพิ่นพุ่นเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยออกแล้วเฮ้ย
ออกเลยตัวหนึง
เอาไหม เป็ดกินนะฮะ
กินได้แล้วกินได้
ฮะเอา
ออกหลายเลย มันออกหลาย
เอาเอาอะไรสดเด็ด
ได้ใช่ได้
จับอยู่เพื่อนที่ที่ชอยหมอ
ได้
ใช่
เบิ่ง
เออ ผู้เอาไหมตัวไหน
เรื่องผมจะให้
กูตัวเราเอาไหม
มาบอกเช้า
พอป่ะ
กลัวแล้วบ่
กลัวอยู่
สบายดีครับ
ทำไม
โอ้แต่คำน้อย
มามา
ตู้คำน้อยวะ
รักมามา
ไปนั่งอ่ะ
คำหน่อยเมื่อกี้นี่คำหน่อยนะ
ต้มส้ม
เห็นอะไรต้มส้มบ่หรือว่าเผา
เนาะได้แต่ดูแล้วเนาะ
ต้มส้มก็ได้อ่ะ
เดี๋ยวจะไปหามดแดงเนาะ
แมน
ว่าหมูแดงอึดยังแดง
หาได้เถอะ
เขา
โอ้
สามโตพอเนาะ
อันนี้ครูมันแต่มึงเอารุ่นนั้นโอ้ผมมีวะ
บ่
ผมเกือบ
เออ
เกือบออกกันเฮต้องมีครูมันหน่อย
น้อยรุ่นนี้บ่
ใหญ่รุ่นนี้ก็ใหญ่กว่านี้แล้วเนาะ
เออ
มันเอาดัก
แต่ว่าลูกมันจักฉานี่
ลูกปลาช่อน
เออลูกปลา
นี่ครูมันมันมันคือบ่หักคอแล้ว
เอาไป
เอาอีกโอ้หักคอปลาบ่
อยากเข้าเลยแค่เส้นลงไปทุบไม้
บ่ฮักเลย
แค่เกลือก็เซ่แล้ว
ไพ่พนะไพ่
กาถ้าเบิ่งตอนเพิ่นเฮ็ดกินเด้อเนาะบ่นะดอกว่ะ
ปอ
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็
ปอสีได้เห็นแล้วเนาะ
ต้มเอ่อเนื้อเปื่อย
เนื้อเปื่อยบ่
อ่าตอนนี้ยังขาดสมหมูแดงได้ตู้คำเลย
ไป
ไป
เอาลุย
พาไปหาสมหมูแดงนี่ใคร
เริ่ม
ผู้ถิ่นแถวนี้นะ
หามพวกแรง
เด้อหลังนี้อ่ะพี่น้องเอ้ยไปบ่บุญไปบ่
ไปนำกันปะ
กันกัน
ถือว่าไปหาหางหมูแดงแบบนี้เนาะถือว่าป้าก็ลายบ่อ๋อโถ่เซ็ตเกือบหาย ขึ้นบ่
แต่เอาพูดนะ
บรรยากาศนาตุคำคักกะลีเนาะ
ถ้าแบบว่าหน้าฝนให้สิกลัวนี่
อ๋อ
ดูดีครับ
ถือว่ามัน มัน
ทุ่งเขียว
เป็นทุ่งเขียวเบิดเนาะ
แม่น
แม่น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 บรรยากาศยามแรงพี่น้องเอ้ยยามแรงเมียงตุคำมันนี่นะ
กกยาเด้อนี่นะ
โอ้
ปุ๊บแต่ข้าวเผาแกเพิ่นสูบยานี่แหละเนาะ
อันนี้ได้
ปลูกไว้เพิ่นปลูกเอาแนว
โอ้ถือว่าอันแบบว่าผู้เฒ่าเคี่ยวหมากมาอย่างนั้นบ่
แม่น
อืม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 
โอ้พริกยุกแท้
โอ้ตุคำ
เนาะ
พริกดกที่
ถือว่าพอเพียงเนาะ
พอเพียง
มีหยังก็เอาน้ำวนสวน
ถือว่ายามหน้านี่เขียวทุ่มคักแถวนี้เนาะ
เลี้ยงง่วนเดินง่วนมาเลย
อ่าๆใช้กกได
เฮ้ยเฮ้ย บ่
บรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ย อืม
ยังห่อนอนแรงเนาะ
แต่ว่า
มันเป็นอาแดดเนาะ
อืม
มันใกล้
อุ้ยไปชื่อว่านี่เคย
เมียงน่ะ
ตะโปดแดงไม้แดงนี่
ตะโพดไม้แดงบ่
เออไปชื่อ
โอ้
ของตันอยู่แล้วล่ะ
ตันอยู่
อ๋อเห็ดเป็นนั่นเห็ดประดับเนาะอันนี้นะเห็ดแบบว่า
อืม เป็นไปนะ
อืมที่ว่าเกิดธรรมชาตินะที่ว่า
เกาะเลย
ตะปูตะปูดไม้เนาะ
ใช้ก็ว่านะ
เป็นถามพออยู่
นี่แหละของนี่แหละ
ใช่นะ
นี่แหละหิมหัว
รอสี่
เราว่าหิมหัว
นี่ดิ
พวกแดงนะ
โอ้
เฮ้ย
นี่
เนาะเนาะเนาะ
อืม สูงแท้
มาตัวสีมา
สูงเด้
ตัวสีสิขึ้นเอาให้เบิ่งเนาะพี่น้อง
คือสูงแท้
บ่สีเพิ่นสิขึ้นให้เบิ่งเอ้าถุงยางนี่บ่สีเอา
สูง
นี่นี่นี่กกจิกนี่
นี่
สูงโพดเลย
นี่นะกกแดงนี่นะโอ้โห
โอ้ยเต็มเลย
เยอะ
อุ้ย
มาเบิ่งพี่น้อง อ่าโทษตะเวนกะสิตกดินนะเนาะ หาบ่ได้แล้วบรรยากาศแบบนี้ หายากแล้วเนาะตุกคำ
บรรยากาศหายาก
คุณจะไปยืนเทิงสุด แล้วก็ช่องมาเพราะว่ามันจะกระทบกับแสงแดด นี่นะนะมึงนี่
นี่นี่ ง้อยหัวเอาก็ได้
จับ จะจับตีที่เอาไป
โอ้ยค่อยๆจับ
โยมลงมาใส่เนาะ
เฮ้ย
จับตีสิเด้อ
<laughs>
<laughs> เบิ่งพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งค่อยข้ามไปก่อน
บ่สีเพิ่นสิโชว์
บ่อยู่แล้ว
เอาซะ
สีมือในการเอาหมูแดงพี่น้อง ทางนี้กะตู้คำเพิ่นถ่าเอาเนาะ เบิ่งโอ้ไข่
โอ้โหแค่อย่างนี้อันนี้
โอ้โอ้
โอ้ ยังอ่ะโอ้โอ้ตาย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 
เป็นไงตู้คำ
พอพอนะ
เอาให้หน่อยนะ
เอาอีกเอาอีก เป็นอะไร
เอาออกให้คอยได้ไหม
โอ้เต็มเลยเนี่ย
โอ้ไข่ไข่ไข่
ใครใคร
ตีได้ไหมจะมัดยังถุงยางนะ
มัดได้เมมันออก
เบิ่งเบิ่ง โอ้เต็มเสือตู้สิ
โอ้พอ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  ไป
ไปไป
เล่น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 
เดินเดินเดิน
เล่นอันนี้ให้มันแรงออกไง
เดินไปเดินไปเดินไป
โอ้ อืม
อ๋อ
เต็มทง
ใช้ได้บ่ ปอ โธมีไข่อีกวะนี่ฮะ
มีไข่ที่ทำไม
โอ้ หมดแดงเต็มเลยนี่
ของแซ่บนี่กินยากเนาะพี่น้องเนาะ
เนาะ
เจ็บปวดอีก ไปพี่น้อง นี่แหละคือสมธรรมชาติเนาะ สมธรรมชาติผู้ใครก็เต็มเลยพี่น้องเลย
หมดแดงกับไตคอเบิ้ง ใช่เบิ่งดู อ่า
มันสิพออยู่บ่เฮ้ย
ย่านมันสมโพดเลย
แล้วก็บ่ใส่เบิดเนาะ
ฮะพี่น้องเอ้ย เมื่อใส่
ต้ม
ต้มปลาคอ
ไปแล้วก็ จะไปชมอีกกัน
อ่ะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หลังจากที่มาเอาหมูแดงก็ใส่ต้ม เนาะ ก็คือสิบ่ได้กินให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่า เวลานาทีนึงก็จ่อหม้อเข้ามาเนาะตะเว้นก็ใกล้สิตกดินแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อเอิญครัวแล้วใกล้สิสุกแล้วล่ะเนาะ ก็เลยเวลานาทีก็จำจ่อหม้อเข้ามา ก็จังซี่แหละเนาะพี่น้องเอ้ยก็เขตบ้านนอกชนบทเฮาก็ จักสิเฮ็ดหยังเนาะเวลาว่างๆก็ออกมา อ่าเล่นหน้าผู้นั้นเล่นหน้าผู้นี้เนาะว่างก็ ถือว่าเปลี่ยนบรรยากาศกันพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะเข้ามาแล้วก็ขอขอบคุณขอบใจเด้อที่ติดตามแล้วก็รับชมพี่น้องเอ้ย เนาะ ท้ายนี้ก็ บ่ศิลาก็สิบ่มีหยังหลายก็สิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อน อ่าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ทางบ่ศิลาก็สิได้ขอตัวกล่าวคำว่า อ่าสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ย